ว้าวสู้เจิ้งอันนี้ยอดมากจริงงั้นต่อไปนี้ผู้หญิงคนไหนได้แต่งกับนายต้องมีความสุขแน่
ฉันไม่เคยมีแฟน
อุ้ย
สู้เจิ้ง ไหนๆก็มาแล้วไม่งั้น มาเล่นเกมหน่อยไหม
ได้สิ
ได้สิ
ก็เอาสิ
อุ้ย เล่นมีหรือไม่มีเป็นไงมีหรือไม่มีอ่ะ
อ๋อฉันว่าได้นะใช่ใช่ใช่เล่นอันนี้แหละพวกเราเล่นอันนี้กันเถอะ
มา
เอ้ยมีไม่มีสนุกฉันก็จะเล่น
ดื่มเหล้าก็ช่างมันเถอะมินิโปรแกรมออกโจทย์ยุติธรรมและตรงไปตรงมาคนคนนั้นก็ต้องถูกทำโทษตามมินิโปรแกรมมาเถอะพวกเรา
ฉันคิดว่าไหว
คนหนึ่งห้าชีวิตมา
มา
มาเถอะ
ฉันเล่นก่อน ฉันเคยได้รางวัลชนะเลิศการแข่งขันชกมวย ใครไม่มีก็หักนิ้วลง
ว้าคุณกู้ก็ยอดเกินไปแล้ว
ยอดจริงๆอ่ะนั่นแหละนั่นแหละ
นี่เงินแบบนี้นับว่าอะไรล่ะฉันน่ะ กินผักภูเขาได้
ผักพลูคาวคืออะไรเธอเคยกินหรือเปล่า
ฉันก็ไม่เคยกินน่ะ
งั้นพวกเราสองคนก็หักเถอะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆ
ฉันเคยได้รับรางวัลชนะเลิศการเขียนพู่กันจีนเยาวชน
ตอนเยาวชนก็ได้แชมป์แล้วเหรอ
เขียนพู่กันจีนเยาวชน
อันนี้นายยอดเลยนะอันดับหนึ่งเลย
ก็พอใช้ได้
ฉันสูง187เซน
วิ่งระยะ100 เมตร 12.1 วินาที
โอ้ย ไม่ต้องอะ
ฉันได้คะแนนวิชาคณิตเต็มตอนแอดมิชชั่น
ฉันทำอาหารเสฉวนอาหารกวางตุ้งอาหารซานตงฉันทำเครื่องหม้อไฟเองได้แล้วก็อาหารอีสานอาหารไทยฉันก็ทำเป็นแล้วนายทำอะไรเป็นล่ะ
ว้า
ว้าวสู้เจิ้งอันนี้ยอดมากจริงงั้นต่อไปนี้ผู้หญิงคนไหนได้แต่งกับนายต้องมีความสุขแน่
ฉันไม่เคยมีแฟน
อุ้ย อันนี้คือขิงเหรอ
ฮะ ไม่น่ามั้งคุณกู้โสดแต่เกิดเหรอมองไม่ออกเลย
เฮ้ยข้อนี้ฉันเป็นพยานให้ได้เขาบริสุทธิ์อย่างกับอะไรดี
ฉันก็ไม่เคยมีเหมือนกัน
นายไม่เคยมีแฟนแต่ว่าแม้แต่มือผู้หญิงเขาก็ไม่เคยลูบนะนายเคยลูบไหม
ไอ้นี่ลงลึกเว้ย
เคยโดนเตะสมัยอนุบาล
<laughs> ได้งั้นก็ไม่เป็นไรนะสู้เจอก็แค่เกมอ่ะงั้นเรามาดูบทลงโทษกันเถอะ ขอดูมินิโปรแกรมแป๊บหนึ่งนะ บทลงโทษก็คือ โทรหาคนที่ชอบ
ว้า ว
แล้วก็บอกว่าชอบเขา โอ้เหมือนสู้เจิ้งจะไม่มีคนที่ชอบใช่ไหมงั้นพวกเรามาเปลี่ยนอัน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 
ฉันมี
ใครเหรอ เอ๊ะเขาบอกว่าเขามี
ดูสิ
ฉันจะโทรหาเขาตอนนี้ล่ะ
ซูเจิ้งนายมีคนที่ชอบแล้วเหรอทำไมฉันไม่เห็นรู้เลยอะไหนมาดูหน่อยสิ
มือถือฉันแบตใกล้หมดแล้วจะทำอะไรเนี่ย
โอ้โห รุ่นใหม่ล่าสุดนี่
ใช่จริงๆด้วยนายดู
ไม่มีแบตแล้วมัน
รุ่นใหม่ใช่ไหม
สิ
จะไม่เหลือแล้ว
ไหนดูซิ
ให้ฉันดูหน่อย
มันเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองเอา
ให้ฉันดูหน่อยให้ฉันดูหน่อยแบบ
มา
มานี่นะ
เฮ้ยไม่มั้ง
พวกเรามาถ่ายเซลฟี่กันสักรูปมา
ใช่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 
มันไม่มีแบตแล้ว
นี่โพสท่าดีๆหน่อย 3 2 1 เย
เอามาถ่ายรูปแชร์
้
นั่นไง
คือว่าฉันมีที่
บอก
เฮ้ย
ชาร์จแบต
แล้วว่ามันไม่มี
ไม่ได้ เธอต้องไม่มีเขาจะช่วยเพื่อนเข้าใจเปล่าเธอไม่
แม่งเอ้ย
มีที่ชาร์จโอเคป่ะ
เดี๋ยวฉันไปเอา power bank ก่อนหลีกหน่อย
ฉันมี power bank
เดี๋ยวเขาอธิบายให้ฟังนะ